สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Lens Scape
Lens รายการที่พาคุณนะฮะ ไปไหนครับ
ร่วมเดินทางเรียนรู้ไปกับกล้องค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้มาถึงที่สระว่ายน้ำสวนดุสิต
เย็นสบาย
เย็นสบายมากแล้วก็มี prop เยอะ วันนี้มี prop เยอะมากเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันได้อุปกรณ์ล่าสุดค่ะ นี่คือห่วงยาง
ห่วงยาง
โฟมนะโฟม
โอ้ ยดูจะไม่แก้ นะคะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายนะคะ มาร่วมในการถ่ายภาพด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้มีกูรูอีกหนึ่งคนยังไม่ได้นำตัวเลย สวัสดีค่ะพี่
พี่กบค่ะ
พี่การค่ะ
ไม่ใช่ครับ
นะ
โอ้
พี่การครับ
พี่จัดเต็มนะ
มาถ่ายรูป
พี่การจัดเต็มนะ
คือตอนนี้มองหน้าใครไม่เห็นเลยเนี่ยมัวมาก
หนูมีวิธีง่ายๆพี่ถอดแว่นมาแล้วขาดน้ำลาย ขาดน้ำลายใส่น้ำลายหนูไหม
ไม่เอาไม่เป็นไรชัดละพี่ว่าพี่ชัดละ
เอออะ
วันนี้เรามีปัญหาอะไรกันมา
อะไรนะคะพี่
โอ้ยโอ้ย
ก่อนอื่นผมว่าพี่ถอดแว่นก่อนดีกว่าครับ
ไม่คุยกับคนนี้ละคุยคนนี้
พี่มองหน้าผมเห็นไหมเนี่ย
ถอนมานะ
โอเคนะวันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่อง
เกี่ยวกับกล้องกันค่ะตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่บอกกันไปนะคะคือพี่การอ่ะได้สอนเกี่ยวกับคำศัพท์ค่ะเป็นคำศัพท์ของกล้องแต่รักเนี่ยเอากลับไปใช้ค่ะพี่
ครับผม เป็นไงบ้างห่วยเหมือนเดิม ห่วยเหมือนเดิมใช่ไหม
มันดูเลวร้ายกว่าเดิมค่ะพี่
ใช
ก็เลยแบบว่าอยากจะให้พี่มาช่วยสรุปกันนิดนึงแล้วก็สอนทริคง่ายๆให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงดีกว่า
่ ครับผม
ค่ะ
ก็เพราะว่าเราแค่รู้จักกล้องอย่างเดียวเนี่ยถ่ายให้สวยยาก
ค่ะ
สิ่งที่เราขาดไปคือการจัดองค์ประกอบของภาพครับผมว่าจะให้สิ่งที่เราอยากถ่ายเนี่ยอยู่ตรงไหนของภาพ
พอเหอะเหนื่อย อือฮึ ค่ะ
อ๋อครับผม
จะซ้ายขวาบนล่างซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำกันว่าองค์ประกอบของภาพเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วจัดยังไงถึงจะสวยครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้เราเป็นทริปพิเศษนะคะจะให้ต้นสนลงน้ำค่ะ
ครับผม
ไม่ใช่ครับไม่เอาครับ
ขอเชิญ ขอเชิญครับ
เพราะเราจะมีการสอนเทคนิคคือการถ่ายภาพใต้น้ำนั่นเองค่ะสนค่ะโดดค่ะ
ใจเย็นถอดกล้องก่อน เดี๋ยวพัง
นึกว่าเป็นห่วงผม
ไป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  ก็ก่อนอื่นเนี่ยเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อนคือมุมมอง
ค่ะ
ครับผม
อืม
เนี่ยเราก็เอาง่ายๆเริ่มแต่ภาพมุมกว้างกว้างสุดเห็นตั้งแต่สวนยันสุดสระว่ายน้ำ
มุมไหนนะคะพี่
กว้าง
ว้า
ใช่กว้างสุดสมมติถ้ามีคนยืนอยู่เนี่ยเราก็จะเห็นตั้งแต่สวนเห็นคน
จ้ะ อือฮึ
มีท้องฟ้าพื้นดิน
ท้องฟ้าคนพื้นดิน
ข้างๆท้องฟ้าคนพื้นดินมั่วแล้ว ท้องฟ้าพื้นดินเห็นไปจนถึงสระว่ายน้ำ
ก็คือการจัดองค์ประกอบทุกอย่างมาอยู่ในภาพเดียวใช่ไหม
อืม
ใช่แต่ว่าให้เห็นเป็นมุมกว้าง
ครับ อ๋อครับผม
ค่ะ
นี่ก็ภาพมุมกว้างสุดหรือว่า extreme long shot
อือฮึ
ถ้าแคบกว่านิดนึงก็อาจจะแบบตั้งแต่หัวจนถึงเท้า
อืม อืม
นี่ก็คือ long shot
ครับผม
ค่ะ
ถ้าแคบเข้าไปอีกก็คือเท่าไหร่
small shot
ครึ่งตัว
small shot
ครึ่งตัว
small shot ไม่มี
medium medium
medium shot
ฉันไม่รู้ฉัน
medium shot
ครับ
มั่ว
ครึ่งตัวก็ตั้งแต่เอวขึ้นมาจนถึงหัวครับผม
ครับผม
ค่ะ
ถ้าแคบกว่านี้อีกก็คือ close up เราก็จะมีแบบ close up แบบเฉพาะส่วนเช่นตาหูปากอะไรอย่างนี้
อ๋อ ครับผมสิว
ติ่งหูอะไรอย่างเงี้ยสิว
อืม
อ๋อคอนอัพสิว
ใช่นั่นก็เป็น มุมมองต่างๆ
แสดงว่าการถ่ายที่อย่างพี่บอกว่าเป็นโฟกัสเฉพาะจุดเนี่ยต้องถ่ายอย่างนี้ป่ะคะพี่
เข้าตาเลย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
เฉพาะจุด
อ๋อเฉพาะจุด
ครับผม
ค่ะหนูจะเก็บไว้ในการศึกษา
ก็เดี๋ยวลองถ่ายกันดู
ครับผม
นายแบบขอยิ้มนายแบบหน่อยครับ
นะ ถ่ายไงคะพี่หันทางนี้
อัน
เอาเหรอ
นี้กว้างสุด
ว้าวสุดยังไม่ต้องเล่นเยอะ
กว้างสุดนะ หนึ่งสอง เป็นอย่างนี้
อืม
กว้างสุดเดี๋ยวให้ดูนะ ทีนี้พอ close up คราวนี้หนึ่งก็คือเต็มตัวถูกไหมครับตั้งแต่หัวถึงเท้า
ค่ะ
ใช่ไหม มันจะเหลือที่ข้างบนนิดนึง
เหมือนกันเด้เลย เหมือนกันเด้เลย
ทีนี้ครึ่งตัว
โพส
medium shot
medium shot
ใช่
เฮ้ยนี่ไม่ใช่
มันใกล้ไปใกล้ไปออกมาก่อนออกมา
อ๋อ
โอ้อัพไปไหน
ทำหน้ารอ หนึ่งสอง ยกหนึ่งหนึ่งสอง medium shot หัวถึงเอว
ถึง
close up หน้า หนึ่งสอง
เย่
ทีนี้ close up สุดชีวิต ทีละส่วนอันนี้จะตายอย่างเดียว
เฮ้ยใกล้ไปใกล้ไปอันนี้มอง
ตาบอดไปดิ
อ้าวไม่รู้พี่บอกให้คนทำทีละส่วน
จะเต้นตายอย่างเดียวเลย
หนึ่งสอง ยิ้มหน่อย ขอตา เราก็จะเห็นแยกเป็นส่วนๆ
โอ้โหซูมยันสิว
อืม
ก็หลังจากที่เรารู้เรื่องมุมมองแล้วนะมุมกว้างมุมแคบจนถึง
เนี่ยเหรอ
close up เนี่ย อีกสิ่งสำคัญคือในการถ่ายรูปเนี่ยมันจะมีกฎบางกฎ
ครับ
ที่เขานิยมใช้กันไม่ใช่กฎที่ตายตัวแต่เขาว่ากันว่าถ้าวางไว้ตามกฎเนี้ยภาพจะดูดีขึ้น
อ๋อครับ
อืม
อันที่ ใช้กันบ่อยก็คือกฎ3ส่วน
อ๋อก็คือเป็นมาตรฐานในการถ่ายภาพเลยมั้งงั้น
ใช่
อืม
แต่ว่าไม่ตายตัวนะแล้วแต่ความครีเอทีฟของแต่ละคน
ครับผม โอเค
ทีนี้กฎ 3ส่วนคืออะไรสมมุติว่าถ้าเรามองภาพเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ลองเอานิ้วขึ้นมานี่เป็นสี่เหลี่ยมกฎ3 ส่วนก็คือจะแบ่งภาพออกเป็น3ช่องคือช่อง
อ๋อ
ไหนอ่ะ
ข้างบน
ไหนอ่ะ
ช่องตรงกลางแล้วก็ข้างล่าง
อ๋อนี่ไงก็คือสมมุติว่าภาพในหนึ่งภาพก็มีท้องฟ้าใช่ไหมครับมี
ใช่
ไหน
น้ำ
ท้องฟ้า
อ่ะ
แล้วก็พื้นดิน
ประมาณนั้นหรือว่าจะเป็นท้องฟ้าตึกน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฮะ อ๋อครับก็คือแบ่งเป็นสาม
อืม
ก็จะแบ่งเป็น 3ส่วน
ส่วนไป นี่ดู
นั่นแหละ
จึงให้จินตนาการภาพด้วยตัวเอง
เห็นเพดานปะ
เห็น
เพดานคือส่วนที่
เห็นปะ
เห็นอ่ะฮะ
อ่า
1แล้วก็ตรงช่องว่างตรงกลางส่วนที่ 2น้ำส่วนที่ 3ก็เรียกว่ากฎ3ส่วน
อือฮึ อืม ค่ะ
ครับผม
หรือใช้เป็นแนวตั้งก็ได้ เหมือนกันแค่ว่าเราพลิกมาเป็นแนวตั้ง
อืม ครับผม
อืม
ครับก็หลังจาก กฎ3ส่วนแล้วเนี่ย
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่ทำให้รูปน่าสนใจก็คือเส้นนำสายตา
ครับผม
เส้นนำสายตาคืออะไรสมมติว่าเรามีวัตถุอยู่ตรงกลางหนึ่งอัน
อ่าฮะ
ครับผม
ที่เราอยากจะถ่าย
ค่ะ
แล้วก็มี เส้น อาจจะเป็นแบบสไลเดอร์หรือว่าขอบสระว่ายน้ำ
อืม
ที่ดูแล้วเหมือนพุ่งเข้าไปที่วัตถุนั้น
อย่างที่ผมเห็นบ่อยๆที่เขาชอบถ่ายกันใช่พวกรางรถไฟใช่ไหมฮะที่แบบมองยาวๆจากใกล้ๆอย่างเงี้ยกว้างๆ
ใช่ที่ดูลึกเข้าไป มันจะดูลึกเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็ไล่ไปแคบๆอย่างงี้ป่ะฮะ
ถูกแล้วทีนี้เนี่
อืม
อ๋อฮะ
ยตรงที่ เส้นรางรถไฟไปบรรจบกันเนี่ยก็จะเด่นขึ้นมาถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
เนี่ยเรียกว่าเส้นนำสายตาคือนำ
ใช่
อ๋อ
สายตาเราไปสู่วัตถุที่เรา
อืม
จุดหมาย
ต้องการถ่าย
ก็มองจากไกลๆจากตั้งแต่ใกล้ๆอ๋อครับผม
ถูกต้องครับผม ใช่ ถ้าเกิดเราลองวางองค์ประกอบตามนี้เนี่ยมีกฎ3ส่วนมีเส้นนำสายตาเนี่ยภาพเราก็จะดูดีขึ้นเยอะ
โอเคครับ
ลองไปถ่ายดูไหม
อืม มา
ไปครับ
ส่วนน่ากลัวมาก
ลองย่อตามอีกนิดนึง สวยขึ้น โอเคแล้วก็
ไหนอ่ะ
เนี่ยประมาณนี้ นี่ก็ ลองเอาวัตถุวางไว้ตรงเส้น
โอเคครับ
My heart will go on
วันนี้เราก็ได้ความรู้มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นนำสายตานะพี่กาแล้วก็เรื่องกฎ3ส่วนด้วยแต่ถ้าวันนี้เรานำไปนำมาแล้วเดี๋ยวคนนี้ก็จะเข้าไปสิงอยู่ในน้ำ
ครับผม
ไม่
เป็นแบบนี้
หนูสวยค่ะ
โอเคครับ
ครับก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่สนใจละข้ามคนนี้ก่อนก็ตอนนี้เนี่ยเราก็รู้เรื่องว่ากล้องมีกี่ประเภท
สนใจหนูก่อนสิ ค่ะ
กล้องประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วก็รู้เรื่องกฎต่างๆในการวางภาพวางองค์ประกอบแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะเอาความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยครับผมไปใช้ในการถ่ายคนแล้วก็ถ่าย landscape
ครับผม
หมดเวลาของเรา3คนแล้วค่ะเจอกันใหม่ในเทปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ในรายการ
ครับ Landscape
Lenscape รายการที่จะพาคุณร่วมเดินทางเรียนรู้ไปกับกล้องค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนเนาะบ๊ายบาย
ครับผม
สวัสดีครับ
และทริคสำคัญสำหรับรายการ Lenscape สำหรับวันนี้ก็คือ
สิ่งที่เราขาดไปคือการจัดองค์ประกอบของภาพครับผมว่าจะให้สิ่งที่เราอยากถ่ายเนี่ยอยู่ตรงไหนของภาพมุมกว้างสุดหรือว่า
พอเหนื่อย อือหือ ค่ะ
extreme long shot ถ้าแคบกว่านิดนึงก็อาจจะแบบตั้งแต่หัวจนถึงเท้า
อืม
นี่ก็คือ long shot medium shot
ฉันไม่รู้ฉันมั่ว
ครึ่งตัวก็ตั้งแต่เอวขึ้นมาจนถึงหัวครับผม
ครับผม
ค่ะ
ถ้าแคบกว่านี้อีกก็คือ close up อีกสิ่งสำคัญคือกฎ3ส่วน
Knowledge Scope by Lenscape.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนทนะคะ ในช่วง Knowledge Scope อีกแล้ว อันนี้ค่ะ ตัวไหนเอ่ย อันนี้คือ 60D นะคะ ตัวนี้เนี่ยแนทใช้อยู่เป็นประจำ ตอนนี้แบบรักมากๆ เป็นพระเอกของแนทเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้นะคะ หน้าจอค่ะ หน้าจอตัวนี้ก็ยังเป็น 3 อยู่นะคะ แต่ที่พิเศษคือมันสามารถคลิกออกมาได้ด้วยอย่างนี้ แต่อันเนี้ยใช้ถ่ายภาพนิ่งอะไม่ได้เรื่องหรอกค่ะ ที่ดีก็คือสามารถใช้ถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เหมาะมากสำหรับการถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปหน้าตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ เหมาะมากกับคนแอ๊บแบ๊วอย่างเรา โอเคนะคะสำหรับเรื่องหน้าจอต่อมาค่ะ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ถึง 18 ล้านพิกเซลเลยทีเดียว ซึ่งอันเนี้ยจะอยู่ในระบบ Digi4 นะคะ Digi4 ตัวนี้ทำไมดีกว่า Digi3 ยังไง คือมันสามารถทำให้ภาพเนี่ยมีคุณภาพที่ดีกว่าในสถานที่มืดๆ เวลาที่เราถ่ายในที่มืดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภาพมันจะดูสวยกว่า เรื่องวิดีโอนะคะไม่ได้มีเด่นแค่เรื่องของจอนะคะ แต่ยังเด่นในเรื่องของไฟล์ด้วย เพราะว่าตัวนี้สามารถย่อไฟล์ค่ะเป็น 640 x 480 ได้ด้วยนะคะ ซึ่งไฟล์นี้สามารถส่งทางอีเมลได้ เจ๋งเวลาไม่ต้องไปนั่งทำไปนั่งโหลด ไปนั่ง render ใหม่อะไรอีกนะคะ ส่วน พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถถ่ายได้อีก 60 เฟรม 60 เฟรมนี้เราไปทำอะไรนะคะ ก็เอาไปทำ slow ที่ในมิวสิกวิดีโอสมัยนี้ชอบทำกัน slow อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ดูมีสีสันกันไป แล้วพอในเรื่องของ ISO ค่ะ ISO ตัวนี้ดึงได้ถึง 12,800 เลยคุณผู้ชม เยอะมากๆ แต่ว่าปกตินะคะแนทใช้แค่ 6,400 ก็พอแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ายิ่งดึงเยอะนะคะ ภาพเราเนี่ยก็จะยิ่งดูแบบไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ บางทีแบบ grain ก็แตกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ก็ดึงเท่าที่เราอยากจะใช้ก็พอค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ Memory Card เราก็ยังใช้ SD เหมือนเดิมคลิคลินี่ สะดวกมากๆค่ะ ชอบที่สุดแล้วตัวนี้ แล้วในเร็วๆนี้นะคะแนทเนี่ยก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับไฟล์การถ่ายรูปค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายรูปเป็นไฟล์ RAW ได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนไฟล์ RAW เป็น JPEG ได้ภายในตัวนี้ไม่ต้องไปนั่ง เปลี่ยน Photoshop นู่นนี่นั่น Lightroom แบบนานๆนะคะ ว่าแบบอ้อย RAW มาเป็นนู่นนี่อยากรู้ไหมคะว่า RAW เป็นอะไรทำไมต้องเปลี่ยนเป็น JPEG ด้วย เดี๋ยวเราจะมาบอกค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ 60D กับแนทก็หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับตอนต่อไปแนทจะให้ความรู้เกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามชมนะคะกับ Knowledge Scope ค่ะ สวัสดีค่ะ
やってきた。今日はこっちでケラケラ、朝あっちでギラギラ、あさってはどっちなんだ。親子断絶あの子のハート、夏休みの宿題、踊って乗り切れボンダンス。